เรือที่เขาทำเนี่ย
ไอ้มินมาหวานเลยมา หน้าตามาหวานเลยด้วย หน้าตา
อ๋อนี่
ไปก็ได้ตรงนี้ ฮะ ฮะ อยู่บนนั้นจะเที่ยวนี่
เอามีคนข้างหน้าคนท้ายคนหนึ่งไง
คนเดียวไปไม่ได้พี่ตอนรอดตำมังกรต้องมาขับเรือพร้อมกันเลย
อ๋อใช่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 
ช่วยกันทำมาหากิน
ทำมากิน
ช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ใช่ใช่ ช่วยชาวบ้านให้มีงานเยอะๆนะ
ชาวบ้านเลยมาช่วยเรา
ใช่ใช่ว่าชาวบ้านนี่ที่นี่ชาวบ้านที่นี่ชาวบ้านที่นี่
ชาวบ้านมาตาม
ชาวบ้านทำเลเนี่ยเขากอบเนี่ยจะได้มี
ชาวบ้านจะได้
ถ้าชาวบ้านไม่มา
งานเยอะ
มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมา
เราไม่
ๆใช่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 
ตอนแรกอบตก็ไม่มีเอกชนตามมาก่อนพอมีอบตมาตบริหารนะพี่
ถ้าชาวบ้านไม่มาเราไม่มีงานทำ
ดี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 
ครับ กินไปแต่ไม่ต้องแก้เรือตอบนี่ไปเรื่อย
พออีก4-6 นาทีสบาย
ๆนี่พี่มา survey หรือว่ามาแบบ
ไม่ผมมาบ้านผมบ้านอยู่ตรังเนี่ย
บ้านอยู่ตังเหรอแต่ไม่เคยมาเที่ยวใช่ไหม
คือไม่ ได้เมียตรังเนี่ยเมียตรังอาทิตย์ที่แล้วมาทีแล้วมา4 โมงกว่าเขาบอกว่าเรือคนเรือกลับ
ครับ10 โมงกว่าไม่มีคนไฟเรือแล้ว
คนเรือกลับบ้านแล้วเขาหมดแรงแล้ว
คนเรือเพราะว่าคนมันมาเที่ยวน้อยอะพี่
อ๋อ4 โมงกว่ากลับบ้านหมดแล้ว
นี่หลังจากพี่ก็คงจะหมดแล้วนะพี่นะ
ออกมาถึงก็4 โมงกว่านี่4 โมงกว่าก็เลิกแล้วกลับบ้านนอนดีกว่า
ครับผม คือผมยังต่อเนื่องอยู่พี่
อ๋ออยู่อีก
ครับผม
นี่ถ้ารอบเลยก็4 กิโลได้
ถ้ารอบภูเขาใช่ไหมรอบภูเขาถ้าขับรถได้2 กิโลกว่า
ถ้าขับพายเรือ
ถ้านั่งเรือ7 กิโล
โอ้โหแต่ถ้าเราไม่ถึงนี่
เพราะสายน้ำมันคดเคี้ยวรถเรือไปเรือมา
ของเรานี่แค่4 กิโลยังเราเนี่ย
อันนี้เราไปลอดตั้มนี่3 กิโลก็พอ
3 กิโลพอโอ้ได้ได้ มีทีวีด้วย อ๋อมีเช่าทีวีด้วย
ATV ข้างบนครับขับรถรอบภูเขา
อ๋อทีวีอ่า อ๋อแต่เข้าข้างในไม่ร้อนนะข้างนอกแดดร้อนแดดร้อนข้างนอกแดดร้อน น้ำก็ใสดีนะน้ำดีนะ
ไหดีครับตอนนี้ฝนยังไม่ตกอะพี่ถ้าฝนตกน้ำจะขุ่นน้ำจะขึ้นสูง
น้ำดี อ๋อใช่น้ำดีน้ำดี
เราลอดตั้มไม่ได้
แต่ฝนตกหนักนี่เขาเข้ามาก็รอดไม่ได้นะ
ครับผมแต่วันนี้ก้าวรถได้ครับ
ได้ สบาย
คนเดียวนี่ลำบากคนไปเรือพี่นอนสบายแต่ผมคนไปเรือต้องกดต้องดันไปหลังตั้มไปเลยถึงจะรอดได้
อ๋อ อ๋อคนเดียวนี่มัน
น้ำหนักเรือมันน้อย
เรือมันไม่ได้จมเนี่ย
เรือมันสูงมันไม่จม
อ๋อ
แต่ถ้า5 คนน้ำหนักเรือจะยุบลงจับ
แต่ถ้าผมนอนเอาหัวอยู่กับนี่รับรองไม่โดนเนี่ย
ไม่โดนผมจะดูแลให้พี่เรียบร้อยแล้วพี่ไม่ต้องห่วง
<laughs> เอาหัวอยู่ดิคือเอาหัวติดกับที่นั่งนี่รับรองไม่โดนแน่นอน
ครับผมจะกดจะที่ไหมแต่ถ้าผมไม่กดไม่ที่ไม่โดนเนี่ยถึงหัวติดที่นั่นก็โดนนะพี่
ได้ โดนเนี่ย
ก็หินย้อนลงในเรือเลยพี่นะ
โอ้ตายเลยไง
ผนังถ้ำจะต่ำลงติดในเรือเลยครับผม
อ๋อแล้วทำไมไม่มีไฟฉายอ่ะ
มีครับมี
เนี่ย ไฟฉายเดี๋ยวต้องติดเป็นหัวไป
พี่ไม่ต้องติดผมจะส่งให้พี่เอง
อ๋อ
เพื่อพี่อยู่เฉยๆผมจะดูแลความปลอดภัยให้พี่
ได้มา แน่นอนแน่นอน
ผมเป็นงานบริการต้องบริการให้พี่ประทับใจไว้ก่อนครับพี่นะ
แน่นอนแน่นอน
ให้พี่ปลอดภัยไว้ก่อน แต่ต่อไปพี่จะได้พาคนอื่นมาเรื่อยๆ
ดูในที่เขาลงในอินเทอร์เน็ตที่บอกว่า
ครับผม
โรคหัวใจอ่อนไอ้พวก
คนเป็นโรคหัวใจโรคความดัน่ไม่ได้ครับพี่
ที ตกใจอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
เสี่ยงเลยครับผม แต่ถ้าว่าไม่มีโรคอะไรครับไปได้ครับผม
ผมนี่ความดันสูงนิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับผมเป็นโรคตาโรคปอดเขาไปไม่ได้พี่กลัวปอดเอก
อ๋อ ปอดแหกปอดแหกอะไรไม่ได้ปอดแหก
ก <laughs> ลัวตาขาวตอนตกใจ
วันนี้กว่าจะเข้าถึงถ้ำนี่ไม่ใกล้เนี่ย
400 กว่าเมตรครับจากที่เราลงเรือถึงปากถ้ำยังอีกไกลยังอีกไกลประมาณ200
อ๋อจากนี้แค่นี้อ๋อเย็นจูนั่นเนี่ย ยัง ไกล
เมตรก็ถึงปากถ้ำ
ที่ว่า350 เมตรที่ลอดท้องมังกรนี่มันใช้เวลากี่นาที
300ก็10 กว่านาทีครับพี่
โอ้โห10 กว่านาทีเลย
ถ้าน้ำลดเราไปเร็วถ้าน้ำสูงเราไปช้า เพราะเรือมันติดนะพี่ต้องกดตรงนั้นต้องซิปไปเรื่อยๆครับถ้าไปเร็วไม่ได้นักท่องเที่ยวอันตรายเราก็โดนทำโทษโดนไล่ออกได้พี่
เอาน้ำสูงไปช้าน้ำสูงช้า อืม อืม
เราต้องรับผิดชอบนักท่องเที่ยวด้วยพี่นะ คือนักท่องเที่ยวจะประทับใจทุกรอบครับมาเที่ยวตรงนี้ครับ
แล้วที่ว่าเข้าไปนี่อะไร มีชื่อด้วยนะถ้ำอะไรคนทันเนี่ย
ตำคนตันตำรากไทรตำเจ้าสาวมีชื่อตรงนั้นแล้วพี่ข้างใน
อ๋อ แล้วเราลงมาเดินได้นะ
ลงไปเดินครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปเดิน
เดินไม่แฉะใช่ไหม
ไม่แจกครับไม่แจกทางคอนกรีตครับ
ไม่มีน้ำเนี่ย อ๋อได้ ก็ใส่รองเท้านี่มามันแฉะมันจะได้
พาพี่เดินสบายครับเดินสบายไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมจะเป็นคนนำเที่ยวให้พี่เป็นบริการให้พี่ตลอด
โอ้สบายสบายเอานี่
เทศด้วยพี่
มีภูเขาเลย
ครับเป็นภูเขาหินปูนครับผม
อ๋อ
เราจะต้องเรือมุดเข้าไปตรงนี้พี่
ตรงนี้
ครับผม
อ๋อภูเขานี่ ภูเขาญี่ปุ่น เมียก็เคยมาด้วยเมียคนตรังมีคนตรังก็เคยมาแล้วเขาบอกว่าวันนี้จะมาไม่ยอมมาบอกว่าขี้เกียจมาแล้วจะไป
เนี่ยเคยมาแล้ว ที่บ้านพี่มีกิจการอะไรบ้างครับพี่
อ๋อผมเปิดร้านหมออยู่เนี่ยเป็น
เป็นเปิดร้านหมอ
หมอเป็นหมอเป็นหมอเป็นหมอ
ครับ
เปิดอยู่ที่ตรงข้ามไดมอนด์เนี่ย
หมออะไรพี่ขอโทษนะฮะ
หมอสันอยู่ตรงข้ามไดมอนด์
หมอสัน อยู่กลางไดมอนด์
อยู่ตรงที่ว่าทางรถไฟทางรถไฟ
ครับกลางสถานีรถไฟ ครับผม
เป็นหมอชอบเที่ยว ถ่ายวิดีโอเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็ไปถ้ำปีหน้ามาเขาปีหน้ามาอาทิตย์แล้วแล้วมานี่4
ครับ
โมงกว่าก็ไม่มีแล้ว
ครับผมไม่มีคนไปแล้วคนเราช่วงนี้คนมันน้อยพี่
เลยมา เลย มาวันนี้แทน
ครับผม
เขาทำเลย
เดี๋ยวก็ตามคุณหมอก้มหรือว่าหายหลังก็ได้ครับ
เย็นสบายนะ
ครับเย็นสบายอากาศสบาย
คือไอ้ที่ตรงที่ว่าต้องนอนมันก็ตรงถ้ำมังกรอย่างเดียว
เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนี้ต้องเอาออกตัก
ตรงนี้ตอนนี้แค่ก้มมาเฉยก็ได้ตรงนี้ก้มมาเฉยก็ได้
ครับผมนี้ก้มมันก็ได้ก้มตรงนั้นก็ผ่าน
ก้มมาเฉยก็ได้ก้มมาเฉย ดูคนข้างหน้านะเขาก้มเราก้มตามเขาเนี่ย
ดูคนข้างหน้าเป็นบังเกอร์พี่แต่ถ้าคนข้างหน้าชนพี่ไม่ต้องชนตามนะพี่นะ
ดู อ๋อข้างหน้าไม่ชนแล้วแหม
เขาชนบ่อยพี่ถ้าชนแล้วเขาไม่ยอมบอกเลยครับ
โอ้โหสบายสบายเย็นสบายไง อ๋อนี่แค่จิ๊บ
แค่จุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้น
จิ๊บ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 
เดี๋ยวของจริงจะต่ำติดกราบเลยนะครับคุณหมอ
อ๋อ
ทางซ้ายมือเนี่ยที่ว่าเราตอมังกร
อ๋อนี่เดี๋ยวก็กลับมา
ครับผมเดี๋ยวเราไปด้านขวามือก่อนไปเดินดูก่อนครับไปเดินตั้มคนตันตั้มรักแรมก่อน ตั้มเจ้าสาวเสร็จแล้วก็กลับไปทางนี้ นี่พี่จ่าสามโมนี่พี่คุ้มค่ามากคอยดู
คุ้มค่าคุ้มค่าแน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวขึ้นจุดแรกครับจุดแรกตั้มคนตัน
นี่ตรงนี้
ขึ้นไปกับพี่ครับผมเดี๋ยวตรงนี้เรือจะไปรับเราอีกด้านหนึ่งคนข้างหน้าพาเรือไปรอรับ
อ๋อได้ แต่ก็บอกว่าที่นี่อันดับหนึ่งของจังหวัดตรังนี่
ครับผมอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยครับพี่
ได้ที่แล้วก็มีไอ้อะไรนะเรียกอะไรนะ เหมือนกับไอ้ที่ถ้ำมรกตนะเงี้ยถ้ำมรกต
ธรรมรกตมันไม่เหมือนตรงนี้ครับไม่เหมือนคนละแบบกันระวังหัวเข้าเรา
แต่มันอยู่กลางทะเลเลยกลางทะเล อ๋อนี่ก็เรียกคนทำเลย
คนตัน
คนทันคนทัน
ไม่ใช่คนตัน
คนทันคนทันคนทัน
คนตันครับคนตัน คนตันเป็นเต้เป็นนักดนตรีไปทางซ้ายมือนะครับคุณหมอ
อ๋อนี่มันโผล่มาเป็น ท่อนๆเนี่ยไม่ใช่หินตาหินยายนะคนละที่กัน
ครับไม่ใช่อยู่ฝั่งโน้นอยู่ข้างในอินตายายไปเลยเดินไปเลยครับผมเดี๋ยวต้องนั่งเรือต่อไปถึงอินตายายนะครับผม
ไปเดินทางนี้ โอ้ยแห้งดีนะไม่เปียกเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ
อากาศดีไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นครับผม
ดีนะ
เดินไปเรื่อยๆด้านขวามือ
อุตส่าห์ไปเที่ยวถึงเวียดนามที่นี่ดีกว่าเวียดนามเวียดนามมีถ้ำมีใกล้ๆเนี่ยแต่ที่นี่ดีกว่าเราต้องไปนู้นไหมไม่ต้องไหม
ไปทางนู้นเลยครับไปทางนู้นเลย
มานี่
ครับผม
น้ำย้อยไปเลย
นะครับด้านขวามือเป็นฉากม่านมโนรา
อ๋อนี่
ม่านมโนรา
มั่นมโนรา
ครับผมหินย้อยยังสวยอยู่ยังเป็นอยู่ตลอดนะครับ
เนี่ยยังงอกมาอีก
ครับผม
อ๋อยังมีน้ำห้อยอยู่ ตรงปลายเนี่ย
น้ำนี้ก็จะแข็งตัวเป็นหินลงมาเรื่อยๆถ้ามันย้อยลงมาจากหินจะเป็นหินนอกขึ้นไป
ในหินนี่เป็นหินอะไรเราหินก้อนนี้หินอะไร
ตอนนั้นสวยใกล้ๆดอกกระดังงาดอกสีชมพู
เนี่ย
เห็นไหม
อ๋อใช่มันก็กรณากับสีชมพูนะ
ครับ
เหลือ35 นาทีพอนะวิดีโอเนี่ย35 นาทีพอสบายเลย
ครับผมสามารถนาทีพอใช่ไหม
พอไม่เหลือ35 นาที
ครับ
ไม่ได้ไปชาร์จไฟไหม
นี่สวย อันนี้มันตั้มเล็กตั้มสั้นเดี๋ยวไปนั่งเรือไปตั้มมันยาวกว่านี้มากเลยครับ
ยาวนี่ไหม
ก้อนนั้นจะเป็นเหมือนเจดีย์เลยครับอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
นี่เออเจดี
เป็นเจดีย์ มีก้อนซ้ายมือเขียนพระติดหลังตั้มเป็นเหมือนพระพุทธรูปก้อนเล็กๆนะ
ตรงไหนอ๋อนี่
ก้อนเล็กๆเขียนอยู่ข้างบนเขียนพระเนี่ย
อ๋อนี่
นี่ก้อนนี้
อ๋อ
เหมือนพระพุทธรูปเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ทางนี้ไหมครับ เดี๋ยวไปนั่งเรือต่อ ก้มนะครับก้มต่ำๆ เดี๋ยวพาหมอไปดูหินตาหินยายกัน
ไม่เปียกก็ดีไม่เปียกแห้ง ทำดีทำดีนี่ ไปเวียดนามเมืองจีนสู้ไม่ได้
กินด้วยไม่ได้นะครับ
อ๋อเนี่ยมาหลายคน
โอ้มันยังไฟแข้งเลยเนี่ยแต่ยิ้มมันไม่พายเดี๋ยวยิงเคยไม่ตั้น บอกก้าวตำรวจแล้วจับกล้องเยอะ
เชิญเลยครับ
อันไหนไหนอันนี้อันไหน
อะไร
อันไหนนี่
ระวัง เนี่ยเราก็วันไปมาวัน เนี่ยมาแล้วไม่ได้ลงเรือวันนั้นแต่ติดก้อน เราเรือกันไปแล้ววันนั้น ระวังหัวครับระวังหัวด้วยนะมืออย่าจับข้างเรือครับ
โอ้
นี่ถ่ายวิดีโอลำนี้สวนทางกับเราได้คุณหมอ
อ๋อได้ได้ได้
ขวามือเรือสวนทางกับเราเนี่ย
อ๋อได้ได้
谢谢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 
โอ้
มาเลเซีย
เอานี่ค่อยมาแหม มองไม่เห็น
มาเลเซียครับคุณหมอ
เอามาเลเซีย
มาเลเซีย
อ๋อ นานาชาติที่นี่นานาชาติเลย หลายชาติเลย มันมืดมองไม่เห็นอะไรมันมืดไม่มีแสงถ่ายไม่ได้
สายน้ำนี้กับสมัยก่อนเป็นที่จับปลาชาวบ้านมาก่อนครับคุณหมอ
อ๋อจับปลา
ชาวบ้านก็มาจับปลาเป็นประจำครับในนี้ ตอนแรกๆแต่ตอนนี้ขอห้ามจับนะครับผม อบต.ขออนุรักษ์นะครับ
ปลาเยอะเนี่ย
ปลาเยอะ ปลาตัวใหญ่ๆด้วย
แล้วปลาในถ้ำถ้าไม่ออกนอกมันตาบอดเหรอวะ
ไม่มีครับไม่มีตาบอด
อ๋อคือมันมีแสงด้วยนี่
มันมีแสงด้วยและมีน้ำไหลผ่านตลอดเวลาครับ
อ๋อมันเข้าออกได้เข้าออกเข้าออกนี่
มันเข้าออกลงไปได้
แล้วถ้ำลึกๆใหญ่ๆไม่มีแสงตาบอดนะปลาตาบอดไม่
ไม่มีครับไม่มี
ไม่
ระวังหัวนะครับระวังหัว
โอ้ยห้อยไหม
ขึ้นอีกครั้งครับขึ้นอีกครั้งหนึ่งสองครั้งครับคำเจ้าสาว
อ่า
เอาเจอเลยครับหมอเจอเลยครับ
เอาเนี่ย อ๋อนี่
เนี่ยเขาเป็นหมอกันหมอ
อ๋อ
วัดโรคหมดแล้ว
อ๋อได้ได้
เข้าเลยครับก้มต่ำๆ
เจ้าสาวเจ้าสาว
ไอ้วันอาทิตย์ก้อนแกมาแล้วเราไปเราอยู่จะเราจะติดที่แล้ว พวกก็ใจพอเอง แต่พื้นนี้ ก้มนะครับก้มต่ำๆ
โอ้ย
อันที่เดี๋ยวสินเตานะ เอาตีตี มันคือเสานะมันคือ ซุยนะที่นะซุยนะ อันที่ว่าซุยต้องก็ซุย ก็รู้ใจอ่ะ พี่เจ๊กอ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนเย็น อันนี้ไม่มีแสงเข้ามาอ๋อมันทะลุไปได้ข้างนอกอ๋อ
อากาศร้อนครับอากาศไม่ร้อนไม่อบอ้าวเลยตามนี้อากาศดีสดชื่นสบาย
เดี๋ยวต้องเดินกลับทางเดิม
ครับเราสั่งกลับทางนี้ คุณหมอถ่ายรูปวิดีโอไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจ
มันหนัง
ข้างหน้านั้นเป็นหินเจ้าที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับคุณหมอ
นี่เป็นหนังยาวเนี่ยถ่ายไว้
ยาวครับตามนี้ยาวมากกว้างมากไม่เหมือนตามแรก
หนังยาวหนังยาว นี่ทำอะไรเนี่ย
เป็นตำเจ้าที่เป็นหินเจ้าที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม
อ๋อเจ้าที่เอาที่เขาเอาผูกไอ้ผ้าไว้
เขามาแก้บนนะครับเขามาแก้บนมาคนได้โชคได้ลาภกลับมาแก้บนเดินไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวาครับคุณหมอ
ดีกว่าเนี่ย
ครับผม
อ๋อนี่
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ผู้ว่าอย่าไปจับมัน
ใจกลางของภูเขา
อย่าไปจับมันจับมันเดี๋ยวมันหยุด
ครับจับอะไรน้ำมันแห้งมันไม่ใหญ่เลยครับทางนี้ก่อนครับคุณหมอทางนี้ก่อนขวามือก่อน
เดี๋ยว มา
นี่ก็ยังกลับมาตั้งเจ้าสาว นี่ครับ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม
อ๋อเนี่ย
เรายกมือไหว้ขอโชคขอลาภได้ครับคุณหมอนะเดี๋ยวคุณหมอจะได้เจริญในหน้าที่การงาน
อ๋อได้เลย
จะมีคนใกล้มาเยือนบ่อยๆเยอะๆอะไรแบบนี้คุณหมอ
ธรรมชาติ อ๋อได้
ตอนนี้เป็นเปิดเป็นคลินิกส่วนตัวใช่ไหมคุณหมอ
อ๋อใช่ตัว
ครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเยือน
นั่น ห้ามจับหินย้อย
ครับผมถ้าเราจับมันจะไม่เจริญเติบโต
ห้ามมองนอกเส้นทาง
ครับบนนี้จะเป็นหินลูกชิ้นครับคุณหมอเป็นเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นชุบแป้งกับ
ตรงไหน อ๋อนี่
เย่ขาวๆกลมๆลูกชิ้นอยู่ด้านบนนี่เยอะ
ใช่ใช่ลูกชิ้นลูกชิ้น
มองเห็นไหมครับข้างบนนู้น
อ๋อวนเยอะเลย
มีเยอะเลยครับผม
เดี๋ยวช่วยส่งไปเนี่ยส่งไป
นี่ครับ
เพราะว่าไอ้โรโยนี้มันด้านแสงมันน้อยมันไม่ถ่ายไม่ได้
ต้องมีแสงยิงไปด้วยครับต้องมีแสงยิงไปด้วยถึงจะ
อันนี้ไปเลย ได้ถ่ายยิงหน่อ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 ย
ชัด โอเคครับผมด้านนี้เลยครับผมเนี่ยเป็นไอศครีมโคนไอศครีมโคนก็มีครับคุณหมอเนี่ยไอติม
อ๋อนี่ นี่อะไรนะ ไอติมว่าไอติมโคนนี่ไอติมโคน ไอติมโคน
ครับ ตอนนี้คุณหมอจะเป็นตัวหนูเลยตัวหนูเล็กๆตัวหนูเนี่ยมาส่องตรงนี้เลยเนี่ยเป็นตัวหนูห้อยหางห้อยยาวลงมา
อ๋อใช่หนู
ครับผมเห็นหรือยัง
อ๋อใช่หนู ห้อยหางไว้
อันนี้นะครับหินตายาย
เอาเดี๋ยวทางนี้ก่อนนะนี่ก่อน ไอติมโคนนี่ไอติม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 มันไอติมชัดเลยไอติมชัดเลยไอติมไอติม
เดี๋ยวเราย้อน
นั่นหนูด้วยหนูด้วยหนูด้วยไอติมไอติม อ๋อเห็นตายายอ๋อนี่
ครับแต่ยายแต่ไม่เหมือนที่กองมีนะไม่เหมือนที่ตรงนี้ ตรงนี้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ระวังหัวครับคุณหมอระวังหัวด้วย
อ๋อ
นี่ครับคุณหมอมาผมจะส่องไฟดู หินตามันจะเป็นหินนอกคนนี้ครับคุณหมอหินตาแต่หินยายเป็นหินย้อยเนี่ยเป็นนมยานเหมือนตรงกาแฟเลยครับทรงแสงไฟ
อืมเห็นตาเห็นตา อ๋อจะเหมือนนมเลยนมเลยแต่ไม่
ยายนี่แก่80แล้วคุณหมอนะ
แต่ที่สมุยนี่มันจะเป็น
แต่ตานี่ยัง18อยู่เลย คนละแบบกันหินยายเป็นอีกแบบหนึ่ง
โยนีเลยโยนีเลย สมุยเป็นโยนีเลย
อันนี้ของยายเป็นนม
ของธรรมชาติแท้ๆไม่มีใครมาปั้นไว้
ธรรมชาติแท้ๆไม่ได้สร้างไม่ได้ทำอันนี้เป็นโม่แป้งสมัยก่อนที่ใช้มือหมุนเป็นเครื่องโม่แป้ง
อ๋อนี่ อันนี้เป็นไม่ใช่โมกแค่กลับมาทำเนี่ยมันเป็นเองไงเนี่ย
มันเป็นเองครับเราไม่ได้ทำเดี๋ยวข้างหน้าด้านนี้ไปดูช้างกัน
อ๋อ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หมอระวังหัวด้วยนะครับ
โอ้เจอไปทีหัวแตก
เดี๋ยวคุณหมอไปรอดต้องช้างถ้าดอกก็ได้ครับเนี่ยช้าง
อ๋อเนี่ย
เนี่ยช้างก็
เอ้ยขาช้างขาช้าง
มาเดี๋ยวคุณหมอมาผมส่งให้คุณหมอไปรอดแล้วจะได้โชคดีเป็นสิริมงคล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปทางซ้ายมือคุณหมอไปทางเสกไฟไปทางซ้ายมือ
เออทางมือใจมือเนี่ย
ซ้ายมือก่อนนู้นนะครับก่อนนู้น
ทางนี้อ๋อเนี่ย
แล้วออกกลับทางช่องกลางนี่เลยครับคุณหมอ
ขาเนี่ยมันเนี่ย
ออกมาทางนี้เลยครับเป็นช้าง
ออกมาทางไหนทางนี้
ครับผม
ทางนี้
รอดไปเลยรอดไปเลย แล้วก็หมุนกลับออกมา
โอเค
กลับออกมา
กลับมา
มาทางนี้นะครับ
เอ้ยขาช้างขาช้าง
ขาช้างเป็นช้างค่อยขาลงมา เดี๋ยวไปรับเจ้าสาวก็พอ
อ๋อนี่ช้าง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 ห้อยขาลงมาเนี่ย
ครับ ระวังหัวนะ
โอ้เดี๋ยว นี่จะเดินกลั
คุ้มค่าไหมคุณหมอคุ้มค่าไหมที่มาสองครั้งไม่ได้ลงเรือ
บนี่กลับทางเดินเนี่ยทางเดินไหม
ครับกลับไปทางเดิม
เดินทำเจ้าสาวนี่มีน้องย่อย เดินไปทำเจ้าสาวอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมึงลงมาตอนนั้นมึงไม่มาแล้ว ไม่ละ
อ๋อเนี่ยเจ้าสาวเนี่ย
จะมาติดแบงค์ไงมาตอนนั้น
อ๋อนี่ห้องเจ้าสาวถึงแล้วท่านเจ้าสาวเนี่ย
ท่านเจ้าสาว
มีม่านมาเลยเนี่ย
เป็นม่านใกล้ๆห้องแต่งงาน
อ๋อเนี่ยม่านเนี่ย
คุณหมอถ้ายังไม่มีคู่รถตรงกลางอธิษฐานขอคู่ได้
ถ้าไม่มีคู่แล้วรอดไป
มีคู่แล้วไปทางซ้ายมือ
ใต้มือนะไม่ใช่
แต่ถ้าอยากมีกิ๊กหลายๆคนไปทางขวามือ
อ๋อเอาไม่มันเมียแล้วเมียมันกระทืบตาย
ไปทางซ้ายมือดีกว่าเดี๋ยวมีอันตีตายนะ
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ
เอ้าด้วยเตียงเจ้าสาวมีด้วยมีเตียงตรงนี้เตียง
ครับผม
เจ้าสาว
เตียงอยู่ซ้ายมือเตียงนอนอยู่ซ้ายมือคุณหมอที่มีพวงมาลัยอยู่ครับเนี่ยตรงนี้เป็นเตียงนอน
เนี่ย อ๋อ อ๋อ
กลับร้อนกลับ
ครับตอนกลับเดิม
กลับเดิมนะครับ
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวไปดูหินตาหินยายต่อ
เอาไม่ได้ตีที่สมุย
ตรงนี้ก็มีครับ
โอ้เจ้าสาวเจ้าสาว
เจ้าสาวก็มีเจ้าสาว ลูกเจ้าแม่กวนอิมครับเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อเนี่ยอ๋อใช่เหมือนคล้ายคล้ายคล้าย
นี่เหมือนเจ้าแม่กวนอิมเลยครับ จะส่องไปดูเหมือนมากมากเลย
เหมือน
เหมือนได้เลยอ่ะ
สอง จะไม่คนดีจะไม่คนดี
มีสิทธิ์ด้วยนะ
เขาเรียกว่าหินเจ้าที่หรือธรรมชาติของมันนะครับ
อืม ใช่ใช่
มันเป็นไปได้ไงเหมือน อันนี้โอ้ย ไปดูก่อนเดี๋ยวพี่ตาม
เนี่ย ทำเจ้าสาว บ้านน้อยไป
เออสวยแล้ว โทษนะครับ ติดไม่ติดใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เวลา แล้วที่ว่ามีอะไรนะมีรากไทรรากไทรงอกมาไหนรากไทร
เนี่ย มันตายไปแล้วตอนนี้มันเอียดเน่าหมดแล้วเนี่ยเน่าหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วตอนที่เราไปตั้มรอดเนี่ยตั้มหลักหินตายยายเมื่อตะกี้
อ๋อไม่มีนะไม่มีแล้วตายไปแล้ว
มันตายแล้วทับใส่เนี่ย
รากไทรไม่มีแล้ว
มันหลายปีอายุหลายปีแล้ว
วันนั้นถ่ายไว้หลายปีนะ
ครับ
รากไทร
ใช่หรือไม่ รากใส่เป็นรากใหญ่ครับคุณหมอเมื่อตะกี้มันเป็นองค์ที่ดำๆอยู่มีเศษเล็กๆน้อยๆตอนนี้ไม่มีแล้ว
อันนี้ไม่มีแล้ว
มันอายุมันหลายปีมันก็เน่ามันตายไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เดินออกต้องเดินเว้ย
ออกกลับทางเดินไปที่เรือแล้วพาคุณหมอไปรอบมังกรนะ
อ๋อนี่
เดี๋ยวตามมังกรคุณหมอตรงนี้ไม่ได้อยู่เจ้าที่นะ
ถึงถ้ำมังกรแล้ว อ๋อเจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่
เดี๋ยวเราไปดูหินตายยาย
เจ้าที่เจ้าที่ เป็นเจ้าที่นะเจ้าที่
ระวังหัวนะครับระวังหัว
เอามันก่อน
ก้มอย่าต่ำ แต่ตอนนี้ไม่พอยังแต่อะไรเลย บอกเลยว่าเรายังไม่ เจ็บไหมคุณหมอ
อ่ะเก็บเลย
นิดหน่อยนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ถึงกับแตก
ลืมไปลืมไปลืมไป ลืมตัวลืมตัว ไม่ได้ระวังเลยใช่ไหม
ไม่ได้ระวังตัวลืมไปไม่เป็นไร
ถ้าเรา ไม่ถ่ายเราเก็บไว้แค่อกงี้มันก็ได้ไม่เหรอนอน
ได้ครับเก็บไว้เลยครับเก็บไว้เลย
เก็บ
ถ้าคุณหมอไม่ตายแล้วก็เก็บไว้เลยครับวิดีโอนี้เก็บไว้ได้นอนไหนไปเลยครับคุณหมอนอนไหนตัวหัววางตัวหลังนะ
นอนหน่อย
เราต้องไล่ตรวจไฟไว้ก่อนครับตรงนี้เราเดินไปเลยครับตำแรกตำคนตัน
นี่ยังไงเอาอะไรมาเลย ไม่ยากที
ตอนนี้เรายังไม่ได้มาทางนี้ตอนนี้กลับอีกทางหนึ่ง
เรือมันสูงเลย
เดี๋ยวตั้มรอดเนี่ยจะเรือจะสูงผนังตั้มกับกาบเรือจะติดกันเลย
ไม่โอ้โหตรงนี้มันสูงไป
อันนี้ยังสูงอยู่ตรงนี้ยังสูงยังไม่ถึงตั้มรอดเลยครับ
คนน้อย ไม่ถ้าคนน้อยมันเรือมันไม่จมเนี่ย
ครับผม อันนี้แค่ตัวอย่างครับคุณหมอตัวอย่างของตั้มรอดเนี่ย สายมือ
หมอกลับไปไหม
คุณหมอใจเกินร้อยนะ
อะไร
กลัวไหมหมอ
ตำรวจต้องไม่กลัวนะครับ
นี่ถึงเลย
ยังไม่ถึงอย่างนี้แค่ตัวแค่ออเดิร์ฟครับคุณหมอ ของจริงจะต่ำกว่านี้3 ตั้งเลย
โอ้ย
ของจริงยาว700 เมตรครับคุณหมอทรงต่ำๆนี่350 เมตร ให้คุณหมอนอนเฉยๆไม่ต้องไปหลบไปหลีกหินนะครับผมจะกดจะเซฟให้คุณหมอเอง
แต่หมอจะไปเดี๋ยวจะตามไป
โอเคนะใจเกินร้อยนะคุณหมอนะ เอาคุณหมอเดี๋ยวก็ปิดกล้องเลยเก็บกล้องเลย
จะถือไว้งี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้นะครับเราไม่ให้ใส่วิดีโอตรงนั้นลำบากมันอันตราย
เก็บไว้งี้ ไม่ดี ไปงั้นเดี๋ยวอย่าไปเข้านะขอเก็บก่อน
มันเคยมีปัญหา ตรงนี้โอเคครับเก็บได้เลย
เก็บเลย
เดี๋ยวเราจะปารอดแหละ
เดี๋ยว
ไว้ผมคุณหมอ
อ๋อนี่อะไรเราทำอยู่
แล้วเสร็จแล้วคุณหมอก็ยำมาหลังเลยครับก็ยำมาบ่อหลังนี้มานอนหัววางแถวนี้นะครับ
ตรงไหนตรง นี้ใช่ไหม
มานั่งตรงนี้หัววางตรงนี้
อ๋อได้โอเคได้ครับ
หัวใจมังกรก้อนใหญ่ลูกใหญ่
อ๋อหัวใจมังกรนะอ๋อใช่
ตอนนี้อยู่ในลำตัวมังกร
ก้อนใหญ่หัวใจมังกร
คนจีนเขาบอกรอดต้องมังกรไปถึงสัมผัสหัวใจมังกรเราจะได้เฮงๆรวยๆครับ
ต้องส่องไฟส่องไฟ นี่ส่องไฟ
ส่งไปแล้วครับ
โอ้หัวใจมังกร
ไปได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคุณหมอสัมผัสมาหัวใจมังกรได้คุณหมอนะ
ไปหัวใจมังกรนี่ รอดมาละ ได้
เนี่ยผมจะให้คุณหมอจับนิดนึงจะได้รวยๆเฮงๆเจริญในหน้าที่การงาน
โอเค อ๋อได้
จะได้มีลูกค้ามีคนเจ็บคนป่วย
โอเค
โรคผิวหนังครับคุณหมอ
ลงไปนั่ง
เดี๋ยว คุณหมอมียาติดตัวมาบ้างไหม
ตอนนี้มันที่อะไรเนี่ย โอ้ลืมมาแล้วมา
ถ้าคุณหมอมาขอจากหลอดจากกล้องนึง เพราะหลานชายผมเนี่ยมันกันตามเท้าตามข้อเท้าอะไรแบบนี้
ส่งไป
ออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ด
โอ้ยังมีนิดหน่อย
นี่ครับเป็นผนังถ้ำที่สวยครับเป็นผนังถ้ำที่สวยเป็นหินนะครับ
อ๋อที่เขาถ่ายแถวนี้ใช่ไหม
เป็นหินนะ
ตรงนั้นไม่ถ่ายไม่ได้นะแก
แต่เมื่อตะกี้ตรงนั้นเราถ่ายไม่ได้มันต่ำยกถ้าคุณหมอยกลูกแบบนี้ตกน้ำ
ไม่คือกูที่ถ่ายลงไอ้เนี่ยคือถ่ายตะกี้แต่ตรงนี้นะตรงนี้ไม่ได้ถ่ายตะกี้
ก็ถ่ายบริเวณนี้ครับบริเวณนี้ครับ ฝั่งนู้นถ่ายไม่ได้ตรงนี้ต่ำๆเนี่ยเขาหยุดบนเลยครับผม คือเราจะให้หยุดตรงนั้นนะครับเพราะมันอันตราย ถ้าของคุณหมอตกน้ำไปมันอะไรมันจะใจหมื่นหนึ่งไม่พอนะครับผม
อ่า
เห็นไหมสุดยอดจริงๆนะครับคุณหมอคุ้มคืนคุ้มเลย
อย่าลักใส่ลักใส่
รากต้นไทรครับรากต้นไทรเขาเรียกว่าร้ายมากครับคุณหมอร้ายมาก ร้ายมากก็คือรากไม้คุณหมอนะ
ไม่มาก
รากไม้ร้ายมาก
โอ้นี่ก็มีต่ำๆก็มี
ไม่ต้องกลัวครับคุณหมอไม่โดนไม่โดนหรอกครับผม
โดนกล้องเลย
นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าถ้ำเลคุณหมอน้ำลึกประมาณ5 เมตรครับตรงนี้เป็นวังบาดาล
นี่ 5 เมตรเลย
ครับผมเป็นที่อยู่ของปลาปลาเยอะคุณหมอนะ
5 เมตร
ตรงนี้ตะภาพน้ำตัวละ 30-40 กิโลก็มีครับผม
สภาพน้ำ
ครับผมแต่เราจับมันไม่ได้ครับพอเราเข้ามาจับมันจะลงไปอยู่ใต้เช่าหินอะไรแบบนี้ครับตะภาพน้ำนี่มันเก่ง น้ำมันลึกด้วยตรงนี้เขาห้ามจับมาหลายปีแล้วครับคุณหมอนะ ขออนุรักษ์ปลานะครับผมสัตว์น้ำทุกชนิดเราจับไม่ได้เลย เราแค่บริการนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยรากไม้รากไทรครับคุณหมอรากไทรรากเล็กๆฝอยๆเนี่ย
มาลักใส่ลักใส่ลักใส่ ลักใส่ลักใส่
ครับผม ข้างล่างเป็นสายน้ำข้างบนเป็นภูเขาครับคุณหมอไม่มีที่ไหนเลยครับผม หนึ่งเดียวของโลกหนึ่งเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับผม
อืม
นี่มีสายควายอยู่ครับคุณหมอแต่เขาปล่อยควายไม่ได้
อืม
นะครับ
ก็กำลังทำไปอีกหลายทำนะกำลังทำอยู่
คุณหมอไปถึงเปิดให้เมียดูนะครับวันนี้ว่าคุณหมอมาคนเดียวก็ได้รอดได้เสียวเหมือนกันถึงอยู่คนเดียวก็เสียวได้นะคุณหมอนะ
คือตรงนี้ว่าต่ำๆนี่คือให้ได้รสชา
ได้รสชาติอย่างเดียวไม่ต้องถ่ายวิดีโอแต่เรามาถ่ายวิดีโอตรงนี้เหมือนกับเราอยู่ตรงนั้นเลยครับเหมือนกัน
ติ
แต่ตรงนี้มันสูงเราสามารถยกกล้องวิดีโอได้อะไรแบบนี้ ตอนนี้มาถึงลำคอบางกอแล้วครับคุณหมออธิษฐานได้ครับเรากำลังโดนไกลออกทางปากอากาศเย็นด้วยครับตรงนี้
ลำคอ อ๋ออย่างนี้
รอบนี้ครับขอให้คุณหมอโชคดีประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีอะไรให้นอกจากคำอวยพรและคำให้บริการนะครับคุณหมอ
อืม
เดี๋ยวเราก็จบกันเล่าเรื่องเขารอบทำนี้แค่นี้ครับคุณหมอนะ
อืม
ถ้าผมสองคนให้บริการผิดพลาดประการใดขอไปด้วยครับ ถ้าประทับใจโอกาสหน้าก็มาเที่ยวใหม่ครับ โอเคเราจบกันแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวคุณหมอต้องลุกขึ้นเลยสำรวจดูของให้ดีครับติดตัวมาอะไรตกหล่นในเรือบ้างเก็บกลับไปด้วย โอเคลุกขึ้นเลยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะเทียบท่าเรือข้างหน้านี้ครับคุณหมอ
โอ้ยยังชั่วแต่รสชาติหนึ่ง
รสชาตินะครับตอนนั้น
ในชีวิตที่ไม่ได้มารอดถ้ำเลก็เสียชาติเกิดนะ
ครับเสียชาติเกิดจริงๆบางทีคนตรังยังไม่ได้มารอดเลยครับต่างชาติก็มากันเยอะแล้ว
ที่มาเพื่อนผมเพื่อนของเมียผมมาอยู่แถวนี้
ครับ
มารอดเมื่อมันไม่นานนี้เพิ่งครั้งแรกของมันมารอดครั้งแรกอะ
ครับ รอดครั้งแรกเลย
บ้านอยู่แถวนี้
ครับเพื่อนอยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้เพื่อนมันอยู่แถวนี้เมียเพื่อนอยู่แถวนี้มันเพิ่งมารอดเมื่อไม่กี่เดือนนี้แหละ
ครับ แต่ผมจำไม่ได้นะคุณหมอนะบางทีอาจจะลงเรือผมแต่ผมจำไม่ได้ว่าคนไหนเป็นคนไหนเพราะคนมันมาเที่ยวเยอะฮะ
แปลก
โอเคครับเราจบแค่นี้คุณหมอครับ
โอ้ย เดี๋ยวเอาเรื่องถ่ายตรงนี้สวยเดี๋ยว ถ่ายนี่ก่อนถ่ายกัน โอ้แล้วถ่ายพี่ก็ถ่ายเรื่องนั้นนะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มได้ เอามัคคุเทศ
ครับผมครับผม
และคนดันเรือใหญ่คนดั
คนดัน คนข้างหน้าคน
นเรือนะพี่ดันอย่างอื่นดันเรือ
<laughs> ดันเรือไม่ใช่ดันอย่างอื่นคนข้างหน้าก็ดึงเรือ
เอาดึงเรือนะดึงเรืออยู่น้ำหน่อยกินหน่อย
ก็แห้งครับคุณ
อ๋อเอ้ยพี่อะไร
สมพงษ์ครับ
สมพงษ์เป็นพี่อะไร
สมพรครับ
อ๋อสมพรพี่น้องกันหรือเปล่า
ญาติกันครับ
สองสมครับมาสมเดียว
อ๋อ
สองสมครับสมเดียว
ได้โอเค
โอเคครับ
ได้เดี๋ยวนี้ ตรงนี้นี่คนละที่กันนะคนละฝั่งเลย
คนละฝั่งครับเราขึ้นจากเรือจุดนี้เลย
เดี๋ยวจะต้องเดินไป
ครับเดินไป
ไม่ไกล
ผมก็เดินกับคุณหมอด้วย
โอเค โอ้นี่ เดี๋ยว